โอ้ฝุ่นหลาย โอ้แต่แม่นโคกไม้กันหลาย <laughs> อันนี้ทีมจอครับ ยกสองนิ้วอย่างเบอร์สองตี ว่าสิเป็น เวทีพี่น้องเอ้ยจากแมงเคียงสารพัดเคียง จากมีอย่างแดบุว่าสิได้เป็นเวทีงามจนเทินให้พี่น้องครับ เบื้องหลังของ ก่อนที่จะทำการแสดงนะครับแต่เพิ่นแบ่งแผนกกันเด้นั่งร้านก็พอเห็ดนั่งร้านพอจอไฟก็พอไฟเครื่องเสียงก็พอเครื่องเสียงครับเวทีก็พอเวทีเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานโฮมกันนะครับของไผแล้วก็คืออาบน้ำนอนสูบยาห่วยห่วยห่วยเลยผู้ใดแล้วแล้วบ่ได้ลำไรน้ำเพิ่น นะครับแต่ผู้ใดงานเล็งอีหลีบ่ทันอีหลีนะครับทั้งทีมงานทั้งหมดกะสิซอยกันครับ ติดไฟติดฉากแสงสีเสียงนี่คือกะสิโฮมกันถ้าบ่ทันอีหลีก็เกณฑ์แดนเซอร์มาซอยนะครับ243คิวงานแดงของฤดูกาลนี้แบบบ่มีมือหยุดเลย เต็มเทียเลย อันนี้เป็นแคบบอกข้างหน้าอันนี้เป็นรถไฟครับ อันไม่อัด มองนี่สิเป็นลิฟต์นะครับ เฝ้ายกต่อโอ้ย ว่าสิยกได้เว้ากันเป็น10 นาที นี่ว่าสิเป็นเวที สู้ๆบ่าวนอนว่าซั่นสวัสดีแม่หยวกครับแม่ระบอบแม่เพิ่นอำลาวงการใจเกินร้อยแล้วล่าเพิ่นอำลาแต่โดนแล้ว เพิ่นอยู่บ่ได้กินบ่แซ่บนอนบ่หลับกระสับกระคือคนสิเป็นแรงเป็นลมเพิ่นก็เลยอวยทางเมื่อบ้านเพิ่นที่ อันยังเกาะอำเภอ บ้านผือบ่อำเภออย่างทั้งพุนละแม่ทั้งอุดร พี่ละพลอำลาแล้วครับพี่ละพลกับพระเอกแมนวัชระเพิ่นอำลาจากใจเกินร้อยเป็นที่แล้วคนเก่าไปคนใหม่มาเป็นธรรมดาของวงการหมอลำ ผู้อยู่ใดผู้นั้นสิมังสิมีสิลำสิรวยพองานบ่อึดบ่อยากอยู่บ้านตัดอ้อย250 บาทเบิดมือเฮ็ดแต่7 โมงนาฬิกาจนครูบาทางโป่งแรงแล้วก็บ่แล้ว250 บาทอันนี้500 บาทค่าแรงคอนวอยคือ500 บาทขั้นต่ำ ผู้ใดมันกลางเต็นท์แน่นูนี่นั่นบางนนเคยบอกแล้วได้หลายกว่า500มือหนึ่งกับ1,500 2,000ก็มียังพอหน้านี่ มือละ1,500เฉพาะค่าเหตุงานเพิ่นรวมค่ารถ2,000กว่าพอหน้าได้มือหนึ่งเพราะว่าเพื่อพ่อเพิ่นขยันอีหลีบางนนยอมรับปีที่แล้วเพิ่นได้กระบะคันหนึ่งเพิ่น นะครับส่วนใหญ่คอนวอยเขาเป็นวัยรุ่นแม่วัยรุ่นวัยกำลังมาสาว มักแต่งตัวมัก ป่าโปงมักยิงปืนเอารางวงรางวัลเพิ่นสิหาเงินเที่ยว นะ